หารในช่วงนี้ปรับตัวสู้โควิดกันยกใหญ่เลยคุณเพน
อืม ใช่แล้วนะคะ คือถ้าพูดถึงธุรกิจร้านอาหาร หลายแบรนด์ใหญ่คุณผู้ชมปรับตัวกันเร็ว และปรับตัวกันได้แต่ล่ะ
ค่ะ อืม
และถ้าเป็นแบบว่าธุรกิจร้านอาหารเล็กๆ หรือว่าเป็น SME เขาจะต้องปรับตัวอย่างไรในยุคแบบนี้
ค่ะ
วันนี้ค่ะ เรามีกูรูการตลาดนะคะมาแนะนำสัก สามสี่ ทริคให้ดูกันว่าคุณสามารถปรับตัวในยุคที่จะต้องสู้กับโควิดได้อย่างไร ไปฟังเสียงของอาจารย์กันค่ะ
จริงแล้ววันนี้อยากจะให้ทุกคนมองวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาส วันนี้ก็จะมีมีข้อแนะนำอยู่ประมาณสัก สองสาม เรื่องนะในเรื่องแรกเนี่ยจริงๆผมว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องดิจิตอลเป็นเรื่องที่กำลังมา ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือปรับตัวเข้าหาดิจิตอลใช้เวลาตรงนี้ในการเรียนรู้ครับ ยกตัวอย่างเช่นร้านอาหาร ถามตัวเองว่าเราได้ปักหมุดร้านอาหารบน Google หรือยังนะฮะวิธีการทำง่ายมากเลยสำหรับผู้ประกอบการที่บอกว่าโอ๊ยฉันมาจากร้านค้าปกติแล้วไม่เคยเข้าไปใช้เนี่ยตอนนี้เข้าไปใน Google เลยครับ แล้วก็ search คำว่าปักหมุดร้านค้า ปักหมุดร้านอาหารง่ายมาก เรื่องถัดมานะฮะมีแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสั่งอาหารเยอะแยะเลยนะฮะทั้ง Food Panda ทั้ง Grab ทั้ง Get ทั้งอะไรอย่างนี้ ลองถามตัวเองว่าเราได้จอยพวกนี้หรือยัง อันนี้เป็นการเพิ่มตัวตนของตัวเองในในเรื่องของโลกดิจิตอลทำไงจะมีรีวิวเพิ่มทีนี้พอเราถามว่าเราจะ Delivery เนี่ยเราก็ต้องมานั่งถามว่าอาหารเราเนี่ยที่เคยทำโดยปกติเนี่ยมัน Delivery แล้วรสชาติเป็นยังไง เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมักจะบ่นบ่อยๆ บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิด Delivery แล้วบางทีรสชาติมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะเอาไปแล้วมันแบบว่าโอ้กินแล้วมันไม่อร่อยเหมือนที่ร้านนะจริง ๆ ผู้ประกอบการที่ทำเรื่อง Delivery ก็ตามเนี่ยผมว่าก็ต้องใส่ใจเพิ่มน้ำหนักตรงนี้อีกนิดนึงคือ ช่วยตรวจวินมอเตอร์ไซค์ด้วย ช่วยดูเรื่องความสะอาดการใส่ถุงมือการอะไรก็ตามเนี่ยอาหารเรายังอร่อยเหมือนเดิม ส่งถึงบ้านเขาเพิ่มความสะดวก แล้วตบท้ายด้วยว่าเออมีความปลอดภัยมีความสะอาดเนี่ยผมว่าพวกนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เราอาจจะไม่ได้คิดถึงหรือไม่ได้ทำในช่วงเวลาที่ปกติเราอาจจะยุ่งยุ่งโหเราขายดีอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ใช้วิกฤตเป็นโอกาสครับเอาตัวนี้กลับมานั่งใช้ทำก็จะน่าจะช่วยเสริมให้ธุรกิจเราเนี่ยยั่งยืนได้ในระยะยาวครับ
นี่ก็เป็น สี่ เคล็ดไม่ลับนะคะในการที่จะต้องปรับตัวโดยเฉพาะธุรกิจร้านเล็กๆนะเป็นอาจารย์บุญยิ่งนะคะ
ค่ะ อืม
คงอาชาภัทรหัวหน้าสาขาการตลาดวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งเห็นการปรับตัวแล้วนะคะในหลายๆธุรกิจเนาะแล้วก็บอกแนวทางไปแล้วด้วยนะคะ
อืม